สวัสดีค่ะ อาจารย์ปิยวรรณ ขาวพุ่มนะคะ วันนี้จะมาสอนรายวิชาระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ หรือว่า Library Automation System นะคะ ในปัจจุบันนะคะ ห้องสมุดหลาย ๆ ที่นะคะ ก็ได้นำโปรแกรมระบบห้องสมุดอัตโนมัติเนี่ยมาใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นห้องสมุดโรงเรียนนะคะ ห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดเฉพาะนะคะ ห้องสมุดมหาวิทยาลัย และหอสมุดแห่งชาตินะคะ แล้วก็ปัจจุบันนะคะ เทคโนโลยีนะคะได้พัฒนาก้าวไกลไปเยอะมากนะคะ ไม่ว่าโทรศัพท์ก็จะเป็นในระบบของ 5G นะคะ หรือว่าเทคโนโลยีอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เช่นธนาคารนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยมีธนาคารที่เป็นสถานที่เนี่ยน้อยลงนะ เป็นอาคารน้อยลงก็จะมีการโอนเงิน หรือว่าทำธุรกรรมผ่านทางโทรศัพท์มากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีในห้องสมุดก็เหมือนกัน ก็มีการปรับเปลี่ยนไปนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยมีการใช้เกี่ยวกับพวก Client นะคะ Server หรือว่าเป็น Web Interface นะคะ ก็มีการเปลี่ยนนะคะเป็น Web Based หรือว่าเป็นในส่วนของแพลตฟอร์มนะคะ ที่เป็น Platform as a Service หรือว่า Software as a Service นะคะ ก็จะมีการจัดเก็บรูปแบบของข้อมูลเนี่ยอยู่ในส่วนของ Cloud Computing นะคะ จัดเก็บไว้อยู่บน Cloud ก็คือสามารถสืบค้นได้ทุกที่ทุกเวลานะคะ ห้องสมุดในต่างประเทศเนี่ยมีการใช้งานในรูปแบบนี้แล้วนะคะ แต่ว่าห้องสมุดในประเทศไทยเนี่ยเนื่องด้วยบริบทของงบประมาณนะคะ บริบทของบุคลากร หรือว่าบริบทของฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์นะคะ เราก็ยังมีการใช้ระบบห้องสมุดอัตโนมัติอยู่นะคะค่ะมาดูกันว่าในรายวิชานี้นะคะ เราจะเรียนอะไรกันบ้างนะคะ ในรายวิชานี้นะคะ เราจะเรียนกันทั้งหมด 6 บทด้วยกันนะคะ บทแรกนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ เราจะเรียนความหมายนะคะ พัฒนาการของระบบห้องสมุดอัตโนมัติในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ความสำคัญของระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ ในส่วนบทที่ 2 ก็จะเป็นองค์ประกอบของระบบห้องสมุดอัตโนมัติค่ะ อันดับแรกก็จะเป็นองค์ประกอบหลักของระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ ประเภทของระบบห้องสมุดอัตโนมัติค่ะ มาตรฐานและก็เทคโนโลยีนะคะ ที่นำมาใช้เกี่ยวกับระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ บทที่ 3 หลักการทำงานของระบบห้องสมุดอัตโนมัติค่ะลักษณะของการทำงานของระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ ชุดการทำงานโมดูลหลักของระบบห้องสมุดอัตโนมัติค่ะ ชุดการทำงานโมดูลเสริมของระบบห้องสมุดอัตโนมัติค่ะ บทที่ 4 ก็จะเป็นการเลือกระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ การเลือกระบบห้องสมุดนะคะหลักสำคัญที่ควรคำนึงถึงว่ามีหลักอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการนำระบบห้องสมุดอัตโนมัติมาใช้ในห้องสมุดนะคะ บทที่ 5 นะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับโปรแกรมระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ มีทั้งหมด 3 โปรแกรมด้วยกันนะ มีโปรแกรมห้องสมุดอัตโนมัติสพฐหรือว่า OBAC Lib นะคะ โปรแกรมห้องสมุดอัตโนมัติ Koha ค่ะ แล้วก็โปรแกรมห้องสมุดอัตโนมัติ ALIST นะคะ แล้วก็บทที่ 6 จะเป็นการติดตั้งนะคะ การติดตั้งการบำรุงรักษาระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ การเตรียมการติดตั้งนะคะ แล้วก็การติดตั้งระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ การบำรุงดูแลรักษาระบบห้องสมุดอัตโนมัตินะคะ แล้วก็สุดท้ายนะก็จะเป็นแนวโน้มในอนาคตนะคะ ว่าระบบห้องสมุดในอนาคตเนี่ยจะเป็นในรูปแบบอะไรบ้างยังไงบ้างนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 บทนะคะ